ก่อนหน้านี้นะคะ ใบหน้าของวิรูขุมขนทุกรู ไม่มีรูไหนที่ไม่มีสิวขึ้นเลย บรรยายแบบนี้ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยววิแนบภาพไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วทุกคนจะรู้ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน แล้วทำไมวิถึงมีผิวหน้าที่ดีขึ้นได้อย่างวันนี้นะคะ ตอนนี้คือหน้าสดไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ลงสกินแคร์ไม่ได้โกกอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่หน้าไม่มีสิวไม่มีรอยสิวนะคะ แล้วก็ผิวหน้าชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เคยพลาดใช้ครีมสเตียรอยด์ค่ะ ใช้ครีมที่เขาว่าดีนักดีหนา ไม่ปฏิเสธนะคะ ตอนใช้มันดีจริงๆ ใช้แค่ สาม วันเท่านั้นเห็นผลรู้เรื่อง ผิวหน้าขาวกระจ่างใส เรียกได้ง่ายๆว่าหน้าขาวกว่าคอทั้งที่เราไม่ได้แต่งหน้า นั่นคือสเตียรอยด์ค่ะ มันจะไปกดสิวเราไว้ไม่ให้ผุดขึ้นมา แล้วก็หน้าขาวมาก ขาวแบบผิดหูผิดตานะคะ แต่พอเลิกใช้เท่านั้นแหละ สิวมาจากไหนก็ไม่รู้นักหนานะคะ มาเยอะกว่าตอนที่เราไม่ได้เป็นสิวอีกอะแล้วก็ใบหน้าของเราจะบอบบางมาก แม้กระทั่งครีมสกินแคร์ที่เด็กเขาใช้กันได้ แต่เราไม่สามารถใช้ได้ เคาน์เตอร์แบรนด์แพงๆก็ไม่สามารถใช้ได้ ใช้อะไรก็ตามสิวจะขึ้นหมด ยกเว้นกลับไปใช้สเตียรอยด์แบบเดิมนะคะ วิธีการรักษาก็คือ หนึ่ง ไปหาหมอ สอง ใช้วิธีการธรรมชาติบำบัด ไปหาหมอมาแล้วค่ะ โชคร้าย เจอหมอเลี้ยงไข้ ตอนรักษาก็หายนะคะ พอเลิกรักษาก็กลับมาเป็นอีก วนอยู่แบบนี้หลายปีนะคะ เรียกว่าเป็นสิวเรื้อรัง วิจึงรู้สึกว่าผิวหน้าของเราเนี่ยไม่สามารถรักษาได้ด้วยการเอาอะไรก็ตามมาประโคมลงบนบนใบหน้านะคะ หรือว่าไม่สามารถรักษาจากภายนอกได้แล้ว วิจึงเลือกทานเป็นตัวนี้เลยนะคะ คอลลามาน์ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนผสมน้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาตินะคะ ตัวนี้จะช่วยปรับสมดุลของเราจากภายในสู่ภายนอก ไม่ใช่แค่บำรุงผิวหน้านะคะ แต่จะบำรุงร่างกายได้ด้วยนะคะหนึ่งกล่อง หกร้อยห้าสิบ บาททานได้ ยี่สิบ วันนะคะ แต่วันนี้มีโปรโมชั่นค่ะ หนึ่ง กล่องแถมอีก หนึ่ง กล่องนะคะ หนึ่ง กล่องนี้ ยี่สิบ softgel บวกกับอีก หนึ่ง กล่อง สิบ softgel จ่ายในราคาเดิม หกร้อยห้าสิบ บาท เท่ากับว่าทานได้นาน หนึ่ง เดือนนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ทานตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่เรื่องสิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวสเตียรอยด์สิวแพ้เครื่องสำอางสิวฮอร์โมนก็หายขาดได้ค่ะ